ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาพบมาพ้อพี่น้องมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตรงกับตลาดคลองถมนัดย่อยๆ กลางสัปดาห์วันพุธที่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เฮ้ยใหญ่ ตรงกับวันที่ 23 พี่น้องผม ตรงกับวันที่ 23 เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นฮอกก็เปิด ฮอกก็เปิดได้บ่จักอาทิตย์นี่เองเนาะครับเนาะ บาดนี้ก็ ครับ สวัสดีครับ ตรงกับวันพุธที่ 23 พ่อมาพาพี่น้องพาน้องมาเลาะตลาดแล้ว บ่าวมีกะสิฟ้าวเอาไปลงพี่น้องได้เบิ่งกัน บ่เกินทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งใด๋เฮาไปลุยกัน มีฮอดหมอลำ ว่าสิถ่ายคลิปมื้อนี้ ย้อนมันมีหมอลำนี่แหละพี่น้องผม เดี๋ยวเฮายังไปลุยไปเบิ่งกันว่ามีหยังเป็นตากินแน่เนาะพี่น้องเนาะ ในตลาดเฮาก็ได้ เบื้องหลังบ่าวมี ครับผม ไป ผมฝากตังค์ได้เลยครับนี่ ข้าวหนึ่ง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ก่อนอื่น จั่งใด๋เฮาก็เบิ่งอยู่แล้ว ไปเข็งหน่อย เอาไปใส่เบ็ดนี่เนาะ
5 บาท
ไปเข็งหน่อยพี่น้อง
ใส่อ่อมไก่
ไม่แซ่บเลยเนาะ เอาแน่
เท่าไหร่นี่นะ
มาจาก 10 บาท ไปกระชื่อเพิ่นมานั่น
ปลาไหลซุปเท่าไหร่
ปลาไหลสองถุงนี่ 150 ซื้อมาไว้วัน
มันได้จักตัวเดี๋ยวนี้
จักแล้ว
มันสิสามตัว มันตัวน้อยอยู่เดี๋ยวนี้
ตัวหนึ่ง ตัวถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง ถุงร้อยละ 150 ตรงกับถุงละ 75 บาทบ่
แล้วจะซื้อเป็นคู่มาแล้วจะไว้แล้วได้ ฉันก็บ่ให้มาเนี่ย
สองตัวเด้ สองตัว สองตัว สามตัว
เอาไว้นี่จะซื้อต่อ
บ่ เอาคนละถุงเป็นหยัง ผมเนี่ยถุงหนึ่ง
บ่แม่น ถุงแพงกว่ากัน ถุงมันใหญ่นำแพงกว่ากัน
ถุงไหนแพงกว่าเอา
ถุงใหญ่นอนอยู่นั่น
ถุงน้อยไงนี่
โอ้ แพงกว่า
ถุงใหญ่นี่ 80 เอามาแล้วนะ
อ๋อ บ่
เออ
เอาได้ปลาไหลพี่น้อง เอา มันถืกน้ำ มันตัวใหญ่ซื่อๆ ที่พ่อนี่
จักตัวได้พัดกันย่องให้เฮา
เออ
แต่ว่าพ่อซื้อสองถุงมาใส่กัน
เอาถุงนี้ เอาถุงนี้ก็ได้
50
เอาถุงนี้ 80 เดี๋ยวผมมาเอาเด้อ เอาไปผมเด้อ ผมถ่ายวิดีโออยู่
มันบ่ 80 เข้ามาแล้ว
เอาบ่ เจ้าสิขายต่อ ขึ้นก็เข้าอีกว่าอย่าง ต่างแบ่งกันก็ให้ไปหยัง 80 กับ 80 เป็นหยังดอกคุณพ่อ ให้ผมถุงน้อยก็ได้ บ่ว่ากัน
ฮะ
ให้ต่อได้เป็นหยัง เอาแบ่งกันไปกิน แบ่งกันไปกิน ผมสิไปเฮ็ดคลิป
บ่เอาไปหมดจานเอาน่ะ
โอ้ มันสิไปกินจังไดเบิดบาดเนี่ย กินสองคนหนึ่งน่ะ มันหลายโพดคุณพ่อนี่น่ะ
อาจารย์เขา 85 ได้ ข่อย 5 บาท
เออ เอา 85 บาท ซื้อปลาไหลก่อนพี่น้อง
ซื้อมาเพิ่น 80 นี่ล่ะ
เออ เอาคุณพ่อ เอาคุณพ่อ 85 บาท จ่ายสดๆ พี่น้องผม เพื่อพี่เพื่อน้องเราเฮ็ดได้ทั้งนั้นละ
เอ้ย เขาบอกว่าดอกว่า 5 บาท
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ก็ต่อกันไปเนาะ คุณพ่อเพิ่นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมย่างมาเอาคุณพ่อ เดี๋ยวย่างมาเอา ผมไปถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง ต่างแบ่งกันไปกิน คุณพ่อเราเอาถุงหนึ่ง บ่าวมีเอาถุงหนึ่ง ครับ เอา ให้เราเพิ่ม ให้เราเพิ่ม 5 บาท ต่างแบ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย อีพ่ออีแม่ของลูก
100 ค่ะ
โอ้ย โอ้ย ถุงละ 100 บ่
แม่นค่ะ
ถุงละ 100
โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก เขาเกิดมาเขาก็พ่อนี่แหละ หลายๆ สิบปีมานี่
โตเป็นเลี้ยงได้ทุกมื้อนี่
แม่น แมงแคง
แมงแคงคักๆ นี่แล้วสิต่อจังใด
แคงละจักบาท
100
โอ้ย มันแคงหน่อย
ร้อยก็กินครับ บ้านเฮามันบ่มีแล้ว
บ่มีเด้
เนาะ
มันอยู่ใบจิกเลยสิเนาะ
แม่นครับ อยู่นำใบจิกบ่อึดเต็มไฮ่อยู่
แต่กี้
ครับผม สี่ถุง 400 พี่น้อง โอ้ย ข่อยอ่อนซ้อนเฮ็ดจั่งใด๋ข่อยสิมีเงินซื้อ เจ้าข่อยซื้อปลาไหลล่ะ
<laughs>
โอ้ย อยากได้เด้แมงแคงพี่น้องเอ้ย เอ้ย หอมพร้อมแหม จะไปได้มาแต่ไสแหม เอาถามดีๆ
มาแต่ มาแต่เลิงนกทาพุ้นล่ะค่ะ ทางมุกดาหาร
โอ้ เอาแม่คุณพ่อ
ว้าย บ่เคยเห็นเทื่อ
ฮะ
จักบาท
แมงแคง แมงแคงครับ
ถุงละ 100 โอ้
มันก็แพงตามหายากแล้ว ต่อไปมันสิบ่มีให้เห็นพุ้นแล้ว
แม่นอยู่ ไปตับแก้ว
แม่นค่ะ
ต่อไปสิบ่มีให้เห็นเลย
สิบ่มีให้เห็น
เออ ผมเชื่อเช่นนั้น เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว เฮาไปไสต่อ แม่ค้าคนสวยเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มีข่าบ่ เดี๋ยวเอาข่ากับหัวสิงไคใส่กัน ต้ม หัวสิงไคอยู่ขายจักบาท เอาหัวสิงไค เอาหัวสิงไค เอาใบกะเพรา เอาพี่น้องไปเรื่อยๆ เฮา แม่น 10 แม่นบ่นี่ เอาซื้อไปใส่ต้มปลาไหลพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องมันต้องได้ตัว เอานี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมย่างมาเอา ไปใส่ต้มปลาไหลพี่น้อง ขาดขั้นสันบ่ได้เด้ มันสิขาข้าวบ่ได้ ไก่เป็นโต ไก่เป็นโตพี่น้อง บักเขียบก็มีตัวละนี่ บักเขียบหนังย่างดี เห็ดเอาสอบละ 20 เนาะครับผม สอบละ 20 เป็นสอบพี่น้องผม แกงอิ่มเบิดเฮียนเอาโลด โอ้ ปลาบู่บ่พี่อ้าย
ปลาต้มได้จ้า
ปลาบู่เนาะพี่น้องเนาะ หมกปลาหน่อย ค่าจักบาทครับ
50 บาทจ้า
อันละ 5 ก็บ่มีเนาะ
บ่จ้า
เอา 10 บาทครับ เอาไปต้มเงิน 100 ก็เบิดพอดี เอาค่าพี่น้องผม เอานี่ครับ ใส่ศพให้นำ คุณแม่เพิ่น คือสิเบิดแนวใส่แล้วเนาะ ต้มปลาไหล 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 ใส่บักกวากซะบ่ต้มปลาไหล
บ่ ไปตำบักหุ่ง
โอ้ ครับ พอได้อยู่คุณแม่ นี่เด้อครับ ตังค์นี่เด้อ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว
ได้ยัง
เอาไว้นี่ก่อน แย่ไว้นี่ก่อน ไปถ่ายวิดีโอแป๊บเดียว ฝากนี่เลยครับเด้อ ขนมครับผม เขาเอิ้นขนมหยังล่ะคุณแม่นี่
ขนมถั่วแปบ
ขนมถั่วแปบว่าซั่นเพิ่นว่า ส่วนสายลาบงัวที่บ่าวมีเห็นในยูทูบหลายๆ นั่นนี่เด้อครับ สายบักมะระขี้นกเนาะพี่น้องเนาะ สายมะระขี้นก ก็กินกันได้ โอ้ มื้อนี้ของหลายพี่น้องผม บักกอกก็มี แม่น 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 ในผักเคยซื้อนำคุณแม่อยู่ บักอันนั้นละ บักเม่นร่อนนั่น อันนี้กะปูบาดนี่ โอ้ย เบิ่งบ่ทันเบิดความสิพอ 20 นาทีละ ผักขี้เหล็กเฮาพี่น้อง
จานละ 10 บาท
ผักขี้เหล็กเนาะครับเนาะ ผักขี้เหล็กบ่พอเด้ กะปู ขออนุญาตนะครับเด้อ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน กะปูซบละ 24 บาทบ่
20 บาทค่ะ
20 บาท กะปูพี่น้องผม 20 บาท คันสิว่า 24 ลองเทียมมันก็บ่ฮู้เรื่องเด้ กะปูเฮา
อาหารก็ดอก
อ๋อ ครับผม ครับผม บักขามอ่อน คันสิไปตำใส่ปูคือเฮามีครบชุดแล้วแม่นบ่ครับ มีกะปูขั่ว มีกะปูขั่ว บักขามอ่อน อย่างดี บักพริกก็มีให้ บาดมาเบิ่งกบนาว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่ากบนา เฮาก็ต้องกบนาเด้พี่น้อง สิว่ากบบ้านบ่ได้เด้ พู้นเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต กบพี่น้อง ปิ้งพอดีพอดี ไม้ละเท่าใดบุนี่พ่อค้า
40 บาทครับ
ไม้ละ 40 พี่น้อง ได้ห้าตัวพุ้นเด้
ห้าก็มี หกตัวก็มี
อุ้ย หกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว หกตัว 40 บาท โอ้ มันก็คุ้มปานได้ฟรีแล้วเนาะ อันนี้ปลาพี่น้องผม ปลานี่ เป็นปลาหยังครับผม เป็นปลากระแยง ซบละ 50 แม่นบ่ครับ คันเดาบ่ผิด มันก็ได้หลายเด้ล่ะ ปลากระแยง สตรีทมาร์เก็ตพี่น้องผม ถ้าเฮาเอิ้นแบบบ่ไอ้นี่กันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสตรีทมาร์เก็ต โอ้ย ลืมไปเบิ่งหมอลำ นั่นตัวล่ะ
ไปเบิ่งหมอลำก่อน
ครับผม เบิ่งผักเบิ่งหญ้าก่อนอาจารย์ ผักเม็ก โอ้ย พ้อของดีอีกแล้วพี่น้อง บ่แม่นลูกชิ้นเด็ดขาด เห็ดปลวก เห็ดปลวกพี่น้องผม แม่ค้าพรางหน้าคือเก่า รับรองเห็นตัวจริงแล้วยาก แม่ค้านี่ ครับผม เห็นตัวจริงย่านถืกจับว่าซั่น จักไปเฮ็ดอีหยังมา เห็ดปวก เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังล่ะแม่ค้านี่นะ เห็ดปวกหยวกว่าซั่นพี่น้องผม โอ้ ฝีมือพี่น้อง ฝีมือ
ใส่ผ้าปิดจมูกก่อน
แจ่มพี่น้องผม แจ่ม แจ่ม ครับผม ครับผม สะอาดปลอดภัย เครปเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นว่าเครป ด้วยลงไปพี่น้อง ปั๊บ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเขาไปตบตูดด้วยหมอลำพี่น้องผม
อันนี้เป็นปะ
ครับผมพี่น้อง เฮาสิไปไสอีกล่ะ นะครับ ช่วงนี้นะครับ อันนี้กองเศร้าหา
นะครับ เป็นคิวห้าปากนะครับ
โอ้ย แผงปลาทูแผง บักม่วงแผ่นพี่น้อง บักม่วงแผ่นเนาะครับเนาะ ฮะ โอ้ อันนี้กุนเชียงอยู่ กุนเชียงอยู่ อันนี้กุนเชียงพี่น้องผม อันนี้เป็นกุนเชียง อันนี้เป็นบักม่วงแผ่น แล้วคือกันคักเนาะ คือกันคัก แกงผักขี้เหล็กก็มี
มาลงออกจักหน่อยนะ
เรื่องฮักเฮาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าอ้ายจนเจ้าทนได้บ่ คืออุปสรรค
ไปลุยหมอลำกันพี่น้องผมบาดเนี่ย เฮาไปลุยหมอลำกันเลยทีเดียวเชียวล่ะ แบบบ่ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปทางใด มาพี่
ทุกอย่างบนเส้นทางความสุขขึ้นมา ยังไงบ่ เจอคนได้ไหม เธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อ หากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนาง ทั้งเงินบ่มีคนนำอยากยิง ทั้งชีวิตอ้ายบ่นี้ที่สูงขึ้นหมด พี่ก็บ่ยอมถอย มีแต่คอยเพียงฝัน เมื่อยก็พันหมายกิน เสียงคำอินว่าเฮาจน เจ้าทนได้บ่ รับได้บ่
เอาพี่น้องผม เหลือเวลานาทีเดียว เบิ่งหมอลำกัน
ต่อยตำมาใหญ่มาก
เบิ่งเอาพี่น้อง
เจ้ามาพร้อม อ้ายสิยอมลำบากตรากตรำ ว่าหยังบ่ เหนื่อยกายจะทำ
หมอลำเนาะพี่น้องเนาะ
ที่หัวใจ เรื่องของอ้ายอยากให้หัวใจ เจ้าทนได้หรือบ่ ท่านแม่นเจ้า
เป็นจังไดพี่น้องผม มีตลาดพร้อม มีหมอลำให้เบิ่งพร้อม หาแบบนี้บ่ได้อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
หัวใจเจ้ารักไปเองได้บ่ เอื้อยเสือขาวว่าบ่เห็นหมอลำว่าซั่นว่า เอาผู้บ่าวขายประตูเฮา
ครับผม
เห็นคักบ่บาดเนี่ย <laughs> โอ้ ขอบคุณที่แม่ตำหุงแซ่บ <laughs> เอาอ้ายจัดให้เพิ่นเนาะ เอาแม่ฮ้างมหาเสน่ห์ ฟังให้เอื้อยเสือขาวของหมอลำเด้อ แท้เพิ่นว่า
เป็นแม่ฮ้างมันฉลาดแต่เดียวก็เพิ่นว่า
ครับพี่น้องผม เอาเป็นเบื้องหลัง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านตัวเองนะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม กับตะลุยตลาดแตก
หน้าตาท่าทางเจ้าที่แถมมีเสน่ห์
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ของเดิมก็เคยครอบครองก็ไปไงน้องมาได้ไงกัน เจ้าของคนเดิมต้องปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน แจ่มจันทร์อาจารย์ใจ มองใดแล้วก็รู้ว่าบัน พื้นไฟก็ไร้แหลกลาน หน้าไฟหน้าฟันบัวบันลายดี แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆ นักเรียน ม.แม่ฮ้างอย่างเจ้าจากกว่าสาวๆ นักเรียน ม. โอ้นออายคือต่อ จอจังละสาวแม่ฮ้าง คนงามดอกคำแพงเอ่ยละเคยมีแฟน ก็ตามมันธรรมดามันคือเลวนางนั้นเคยไปแอว เคยปอนอพอว่าละเป็นตาคา ต้องขายละห้าม